ดูครับทีมงานรถรองครับสุดจัดครับ โอ้โหฝนตกน้ำท่วมครับ สุดจัดเลย ไม่ใช่อะไรหรอกที่มีเป็นร้อยไร่ครับเดี๋ยวให้ดูที่ครับ เนี่ยกลับรถตรงนี้ก็ได้นู่นก็ได้นู่นก็ได้ครับ ไปกลับในไร่ครับ <laughs> ที่มีเป็นร้อยไร่ เห็นไหมครับเห็นที่กลับรถไหมนี่กลับตรงนี้ก็ได้ครับ นู่นข้างหน้าก็มีครับ ข้างหน้าก็มี ดูสภาพดินครับ ฝนตกเมื่อวานอย่างหนักเลยอ่ะ นี่กลับรถตรงนี้ก็ได้ครับ ไปกลับในไร่ครับเขาน้องเขาหาคอนเทนต์ให้ครับ มาดูทางลงครับ เขาว่ารถออกสองเท่าครับดูสภาพล้อรถเกี่ยว ไหนขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยโอ้ยไม่จะปากจะปากไม่ได้แล้วน้องดังแล้วครับ
ยังยังได้เตรียมว่าเต็มปิดปากก็ได้
ที่มีเป็นร้อยไร่ครับดู ดูครับ ดูครับที่มีเป็นร้อยไร่ไม่กลับครับ วิ่งลงมาครับ
สาวดั้มซิ่งมาแล้วมีคอนเทนต์กับเขา
ขอขอขอให้พิเศษแล้วครับ แรงยังไม่เอาขึ้นจอดมันไม่นี่ละ ปล่อยใส่ให้มันหนักไหม ปล่อยใส่ให้มันหนักไหม
พวกจะยุ่งจะใส่หนักหรอ
มันฝานล่องไม่ได้แล้วเนี่ย เอาเทเลอร์มาดึงเหรอ เขามีโซ่ไหมไปเกาะโซ่ จะเอาโซ่มาเกาะ
มีโซ่ป่ะ
ไม่รู้ถามมาดูต้องมีดิ นี่ <laughs> โอ้ยเนาะเงือดไหล อาแหกแล้วมืดมากเลยเดี๋ยวมึงฟ้าแหกแล้วมืดพุ่นอ่ะ เขาเต็มปุ่มกันหมดแล้วครับเจเจนนะครับปรับด่วนนะครับวันนี้ปรับเยอะๆเลยครับ น้องเขาจัดคอนเทนต์ให้ครับ ต้อนรับ หนักกว่าพี่ยาเลยพี่ยาอายเลย ก็มีที่เกาะไหมล่ะ เขาบอกลื่นแค่นี้ไม่สมศักดิ์ศรี เดี๋ยวเดก้าดึงเลย เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดก้าดึง สองเค ครับอายเขา รู้ถึงไหนอายถึงนั่นดู วันนี้เสียหนึ่งลังแน่นอนครับ ล้อมันฝานว่ะ ฮะ เออ เดี๋ยวตรงมาก่อน โอ้ขึ้นมาได้โอ้ อะไร ได้ไหมนี่ <laughs> มันมาขึ้นแล้วมึง ดีไม่ดีเสียยางหน้าอีกนั่นนี่ ฮะ เอาแล้ว มาดูโฉมหน้านะครับ ทางเขามีแกไม่มา อ้าวมือนี้เสียแล้วครับเพชรเจริญได้ดึงแล้วเสียแล้ว ครับฝืนขึ้นนะครับยางหน้าเรียบร้อยนะเรเดียนด้วยนะ ไป เออจัดคอนเทนต์ให้แต่เที่ยวแรกนะครับ โอ้ อึดเรื่องอึดเล่า <laughs> เสียงยังเหรอมาดิ เอา อยู่ดีไม่ว่าดีครับ มาหาคอนเทนต์ไหนเฮา อ่ะช่วยกันครับสู้กัน อย่าหาทำครับฝนตกเมื่อวานอย่างหนักเลยรถเกี่ยวดูสภาพล้อรถเกี่ยวครับ เอ้า ยืนอยู่นี่แหละเออนั่นแหละเดี๋ยวเขาเทให้เดี๋ยวเขาเทให้ เออนี่แหละยืนนี่แต่ที่แรกก็จบแล้ว อ่ะพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีอะไรบ้าๆให้ดูครับทีมงานนี้ไม่ธรรมดาครับ มีแต่คอนเทนต์ดีๆให้ดูครับ